ผมโดนจับแล้วใช่ไหม อ่ะ easy อ่ะ ผมเก่งทุกกีฬา ไม่ว่าจะว่ายน้ำบาสบอล เล่นไม่เป็นสักอย่าง
ผลงานของ พระเอกเรา
มีชามแรกทำลวก
ได้จ้ะ
อันนี้เขาทำมาเพื่อฟาดคนแบบได้เลยแบบเวลาเล่น action ไม่ใช่ลองเล่นอ่ะไม่ใช่พี่ที่ลองฟาดก่อนลองฟาดก่อน
ดูว่ามันตัวเล็กมันตกเขาสินะ เอาว่าไงว่าเดินเดินเดินมาเลย เดินมาเนี้ยทั้งคู่นี่นี่นี่
ผ่ากลางผ่ากลางเออ
เมื่อกี้ไม่มาเลยไหมล่ะ ตกแล้วไม่เจ็บด้วย นิ่งด้วยเนี่ยเนียนด้วย
สกายสกาย สกายครับ ถ้าตอนออกออกทางเดิมได้ป่ะไหวไหม
ไอ้เซนจะเบิ้ลรถทำเหี้ยอะไรมันกวนคนอื่นเขา
หาที่ถามควายคนอื่นเขาจะได้รู้ไงว่าสึนามิมา
โอ้ยปวดหัวว่ะเย้ยไอ้เซน
วันนี้หนักสุดเลย
หนักนะวันนี้เหนื่อยมาก
ไอ้เขาส่งเสียงกันตีกันส่วนเรา
ผมเหนื่อยมากเลยต้องรับ react ตลอดต้องรับ react ตลอด เล่น action ยังเหนื่อยน้อยกว่านี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ